ครั้งนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันคือคอนเซปต์เดียวกันมีความร้อนแรงแตกต่างกันแต่ผมจะเพิ่มความน่ากินเข้าไปในแต่ละสูตรนะฮะ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาต่อกันเรื่องซอสพริกต่อดีกว่านะครับเป็นซอสพริกสูตรเผ็ดที่เราเคยเห็นกันไปแล้วนะครับแต่ครั้งนี้ผมจะทำดีไซน์เดิมเนี่ยที่เป็นดีไซน์ส่งออกเนี่ยให้เป็นดีไซน์ที่เหมาะกับตลาดบ้านเราแต่ผมจะขอปรับโจทย์นิดนึงนะครับครั้งก่อนเป็นสูตรเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากแต่ครั้งนี้ให้มันเหมาะกับเรานะก็จะเป็นสูตรน้ำจิ้มไก่สูตรต้นตำรับแล้วก็สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับจากกฎ5ข้อนะครับเริ่มที่ branding ก่อนครั้งนี้ผมจะใช้ชื่อว่าจิ้มแซบจิ้มเมื่อไหร่แซบเมื่อนั้นครับส่วนของโลโก้นะครับโลโก้ใช้รูปแบบเหมือนเดิมได้เลยนะฮะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนภาษาจะเป็นภาษาไทยเท่านั้นเองไฟทุกอย่างได้เหมือนเดิมเลยนะครับมาที่สีนะฮะสีก็จะใช้ได้เหมือนเดิมตัวอักษรเป็นเปลวไฟแล้วก็มีพื้นโลโก้เป็นสีดำเพราะว่ามันจะต้องไปวางบนพื้นสีของ3ขวดที่มีสูตรที่แตกต่างกันต่อมาก็เรื่องของขวดเป็นทรงเหลี่ยมเท่เหมือนเดิมได้เลยนะครับผมชอบทรงนี้มากๆดูแล้วมีราคาทีเดียวเรื่องของภาพของเดิมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคอนเซปต์เดียวกันหมดครั้งนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันคือคอนเซปต์เดียวกันมีความร้อนแรงแตกต่างกันแต่ผมจะเพิ่มความน่ากินเข้าไปในแต่ละสูตรนะฮะเริ่มจากน้ำจิ้มไก่ก่อนน้ำจิ้มไก่เนี่ยผมจะเป็นส้อมที่จิ้มไก่ทอดอยู่ชิ้นหนึ่งนะฮะแล้วชิ้นไก่นั้นถูกจิ้มจากน้ำจิ้มเนี่ยมันก็จะมีคราบของน้ำจิ้มและย้อยลงมาเป็นหยดนะฮะ texture ความน่ากินของมันต่อมาก็เป็นสูตรต้นตำรับผมใช้เป็นไส้กรอกนะฮะไส้กรอกย่างเนี่ยแล้วก็มีคราบของน้ำจิ้มย้อยลงมาอยู่ทุกอันต้องมีย้อยหมดเลยนะฮะมันจะได้ดูน่าทานสุดท้ายก็คือซีฟู้ดผมจะใช้เป็นกุ้งนะฮะแล้วก็มีคราบของน้ำจิ้มมี texture นิดนึงให้เห็นถึงลักษณะของน้ำจิ้มที่แตกต่างกันย้อยลงมาเช่นเคยนะฮะย้อยนี่แหละเป็นจุดที่บ่งบอกความน่ากินของน้ำจิ้มของเราส่วนจุดขายนะครับปรับเปลี่ยนภาษาและความหมายมันเล็กน้อยนะฮะจาก Real Chili Real Hot เนี่ยก็มาเป็นรสชาติจัดจ้านกลมกล่อมนะฮะโดยที่ไอคอนตรงกลางใช้ได้เหมือนเดิมเลยนะฮะก็เป็นลักษณะของพริกแล้วก็มีเปลวไฟล้อมรอบอยู่เรียบร้อยนะครับเรามาดูกัน ซอสพริกจิ้มแซ่บสูตรต้นตำรับ ซอสพริกจิ้มแซ่บสูตรน้ำจิ้มไก่และซอสพริกจิ้มแซ่บสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดครับน้ำลายสอกันเลยทีเดียวครับสุดท้ายอย่าลืมนะครับว่าดีไซน์ต้องไม่ใช่แค่สวยแต่ดีไซน์นั้นต้องเหมาะสมกับสินค้าเหมาะสมกับตลาดหรือ target เพื่อให้เรา communicate ดีไซน์นั้นได้อย่างถูกต้องเพื่อนำไปสู่การเพิ่มยอดขายได้ในที่สุดนั่นเองครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันไอเดียซึ่งกันและกันด้วยนะครับแล้วคุณคิดเห็นยังไงคุณอยากคอมเมนต์อะไรเขียนมาได้เลยนะครับผมจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ